สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Types YouTube กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับจะมาเล่ากันให้ฟังนะครับผมก็คือเรื่องเกี่ยวกับเจ้าตัว Honda City นะครับผมล่าสุดเนี่ยได้มีการเปิดตัว Honda City Minor Change ออกมานะครับซึ่งความน่าสนใจของมันเนี่ยก็คือการเปิดตัวใหม่นะครับแต่ว่า Honda เนี่ยลดราคาลง ห้าหมื่น บาทนะครับผมซึ่งเราเนี่ยไปวิเคราะห์สาเหตุมานะครับว่าทำไม Honda เนี่ยถึงกลับมาง้อลูกค้าแล้วก็ลดราคามากมายขนาดนี้นะครับเพราะว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยที่ Honda เนี่ยเป็นไปได้ขนาดนี้เนี่ยโดยเฉพาะเจ้าตัว City นะครับผมซึ่งล่าสุดเนี่ยประเด็นก็คืออ่าเจ้าตัว Honda ตัวนี้นะครับ โดนแย่งยอดขายนะครับจากคู่แข่งหลักโดยตรงนะครับก็คือเจ้าตัว Yaris Ativ นะครับผมซึ่งเราจะเห็นได้ว่ายอดขาย Eco นะครับ B segment Sedan นะครับผมในเดือนธันวาคมนะครับ สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาในเดือนธันวานะครับ Yaris Ativ เนี่ยกวาดยอดขายไป สี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าสิบสามจุดหก นะครับแล้วก็ Honda City นะครับได้อันดับสองนะครับยอดขายได้ไปเพียง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คันนะครับผมซึ่งจะเห็นว่ายอดขายเนี่ยค่อนข้างที่จะโดนทิ้งห่างพอสมควรนะครับแล้วก็มาดูถึง ยอดขายอีกตัวหนึ่งก็คือ B segment ในรุ่นของ Hatchback นะครับอันนี้เนี่ยมันจะมี byddorphine เนี่ยเข้ามาเป็นคู่แข่งที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับซึ่งกวาดยอดขายไปถึง สองพันแปดร้อยยี่สิบห้า คันนะครับผมซึ่งประเด็นเนี่ยมันก็น่ากังวลนะครับสำหรับเจ้าตัว Honda City เหมือนกันซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเป็นค่อนข้างที่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเจ้าตลาดสำหรับตัวเกี่ยวกับรถเก๋งนะครับแต่ว่าตอนนี้โดนทั้ง Toyota นะครับแล้วก็โดน byd เนี่ยเข้ามาลุมนะครับผมซึ่งประเด็นเนี่ยแอดจะมาดูว่าการเปิดตัวของ Honda City Minor Change เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับสองรุ่นหลักตัวนี้เนี่ยมันจะมี การแข่งขันได้ดีขึ้นได้ช่วยมากขึ้นหรือเปล่าสำหรับ Minor Change ตัวนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบกันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าประเด็นเนี่ยที่แอดจะแทรกขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดเราดูโดยรวมของเจ้าตัว City ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีคู่คู่แข่งแฝงๆเข้ามาอีกนะครับก็คือ yariscross นะครับ Ativ นะครับซึ่งเป็นตัวใหม่นะครับแล้วก็ยอดขายของ Toyota เนี่ยค่อนข้างที่จะกระฉูดมากนะครับ นะครับแต่ว่าถึงแม้เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นคนละ segment กันนะครับแต่ว่าแอดมองว่าราคาเนี่ยมันไล่เลี่ยกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิด City เนี่ยไม่ทำอะไรไม่ลดราคาลงมาเลยนะครับแต่ก่อน City ตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดแสน ต้นๆใช่ไหมครับซึ่งราคาเนี่ยมันจะไปเบียดชนกับเจ้าตัว Yaris Cross เอ ที เป็นอย่างมากนะครับซึ่ง Yaris Cross เอ ที ตัวใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นเครื่อง เอช อี วี ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ยอดขายค่อนข้างดีพอสมควรนะครับแล้ว Honda เนี่ยก็โดนแย่งยอดขายไปจากตัวนี้ไปอีกเยอะเหมือนกันนะครับ Toyota ก็นำห่างเหลือเกินนะครับซึ่งตอนนี้ Honda นี่ก็กลับมากังวลอีกแล้วนะครับว่าเราจะทำอย่างไรกันดีนะครับสำหรับเจ้าตัวยอดขายของ City นะครับผม ครับผมและประเด็นที่แอดจะมาพูดนะครับก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับว่าหลังจาก City เนี่ยออกตัว Minor Change มาแล้วเนี่ยจะมีสิทธิ์ที่จะมาสู้กับตัวคู่แข่งของเขานะครับซึ่งมองคู่แข่งของเขาเนี่ยก็จะมีอยู่หลักๆอยู่สองตัวเท่าที่แอดหยิบขึ้นมานะครับก็คือจะมีคู่แข่งโดยตรงเนี่ยก็คือ Yaris Ativ นะครับผมซึ่งราคาของ Yaris Ativ เนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ ห้าแสนนะครับเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับแต่ว่าถ้าแอดจะหยิบขึ้นมาสู้จริงๆแล้วก็ราคาใกล้ๆกันเนี่ยก็จะมีรุ่น หนึ่งจุดสอง Premium ซี วี ที นะครับราคาของเขาจะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นตัว ของ byd นะครับ byd เนี่ยที่จะหยิบขึ้นมาแข่งกับตัวเจ้า City เนี่ยมันก็จะมี byd Dolphin รุ่น Standard Range นะครับก็จะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมแต่ว่าถ้าตัวที่แอดจะหยิบ City มาแล้วก็หยิบเข้ามาชนกับสองตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว อี เอช อี วี เอส วี นะครับผมของตัว Honda City Minor Change นะครับซึ่งแตกรุ่นย่อยรุ่นรุ่นย่อยออกมานะครับจะอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซึ่งมองแล้วเนี่ยราคาเนี่ยมันอาจที่จะดูแพงกว่าทาง Yaris Ativ นะครับแล้วก็ตัว byd Dolphin นะครับผมแต่ว่าตัวนี้ทาง Honda เนี่ยเขาใส่เป็นเครื่องไฮบริดลงมา ซึ่งมองแล้วเนี่ยก็อาจจะอยาก กลับมาซื้อ Honda นะครับแต่ว่าจริงๆเครื่องไฮบริดตัวนี้ Honda เขาบอกว่าสามารถวิ่งได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลลิตรนะครับซึ่งเขาบอกว่าของเก่าที่เป็นไฮบริดเนี่ยวิ่งได้ ยี่สิบเจ็ด โลลิตรนะครับซึ่งแตกต่างกันเพียงจุดแปดนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าประเด็นเนี่ยคือ Honda เนี่ยเขาปรับปรุงเครื่องยนต์ยังไงบ้างแต่ว่าประเด็นก็คือตรงนี้ก็คือ Honda เนี่ยเขาบอกว่ามันมี จุดตรงนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับในการประหยัดน้ำมันนะครับผมส่วน Dolphin เนี่ยเขาก็จะเป็นการใช้ไฟฟ้าเขาก็ประหยัดอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดสมมุติเอามาเปรียบเทียบเป็นลักษณะวิ่งแบบรถน้ำมันก็จะวิ่งได้ประมาณเจ็ดสิบโลลิตรนะครับแต่ว่าค่าย byd นี่ก็ต้องแลกกับเรื่องความไว้ใจของศูนย์บริการซึ่งยังน่ากังวลอยู่นะครับผมส่วน Yaris Ativ เนี่ยก็จะเป็นเครื่องธรรมดานะครับไม่มีไฮบริดนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ ซี วี ที ธรรมดานะครับผมแต่ว่าจริงๆเนี่ยแล้วเนี่ยที่แอดจะมามองเนี่ยก็คือคู่แข่งอีกตัวหนึ่งที่แฝงเข้ามาเนี่ยก็คือจะเป็นตัว Yaris Cross นะครับซึ่ง Yaris Cross ตัวนี้มันจะเป็นเครื่อง เอช อี วี นะครับผมซึ่งราคาเนี่ยถ้าถามว่าเครื่อง เอช อี วี ถ้าเป็นรุ่น เอช อี วี Smart รุ่นเริ่มต้นของ Yaris Cross นะครับซึ่งกวาดยอดขายไปค่อนข้างที่จะดีพอสมควรของ Toyota นะครับจะอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซึ่งจะเห็นว่าราคาเนี่ยจะสูงกว่าตัว Honda City เนี่ยนิดเดียวเองถ้าเกิดเป็นรุ่น อาร์ เอส เนี่ยก็คือแทบไม่ค่อยแตกต่างเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย ทาง Toyota Yaris เนี่ยมามามาแก้ลำทาง Honda ได้ค่อนข้างดีมากในการออกไฮบริดตัวนี้มานะครับผมซึ่งค่อนข้างที่จะถูกใจลูกค้าที่เป็นชาวไทยมากนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขามาประกอบในไทยแล้วด้วยนะครับผมจากตอนแรกที่ประกอบที่อินโดนะครับแล้วก็ต้องการงานประกอบที่เนียบขึ้นเอาใจคนไทยนะครับแล้วก็ทำรถดีๆออกมาคนไทยก็ให้กระแสตอบรับตัวนี้ดีพอสมควรทำให้ Honda เนี่ยก็คือมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับยอดขายขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าหลังจากที่ Honda เนี่ยออกเกี่ยวกับตัว Minor Change นี้ออกมาเนี่ยแอดมองว่าค่อนข้างที่จะสู้กับทาง Toyota ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น Yaris เนี่ยจะเป็นเครื่องไม่มีไฮบริดเป็นตัวเก่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็น byd Dolphin เนี่ยถ้าคนซื้อถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ได้เป็นรุ่นใหม่มาก ไม่ได้มีความรู้เรื่อง อี วี มากก็ได้มากใช่ไหมครับ ก็อาจจะกังวลว่าเฮ้ยค่าย byd มันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เพราะว่าศูนย์ซ่อมอะไรพวกนี้ก็ยังไม่ค่อยมีใช่ไหมครับ ส่วนการรับประกันเนี่ยก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นค่ายใหม่ แต่ว่า Honda นี่ก็เปิดในเมืองไทยมานานแล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ได้ตามเรื่อง อี วี มากเนี่ยก็อาจจะกลับมาซื้อ Honda ก็ได้นะครับในการเปรียบเทียบของราคาที่แอดทำให้เป็นหัวข้อแรกนะครับ นะครับเขาก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการดีไซน์รถนะครับผมเพราะว่า Honda เนี่ยก็จะมีแฟนคลับนะครับหรือว่าฐานลูกค้านะครับที่ชื่นชอบในการออกแบบของตัวรถ Honda ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วนะครับผมซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็นจุดเด่นเฉพาะค่ายนะครับส่วน Toyota เนี่ยแอดรู้สึกว่าเขายังออกแบบค่อนข้างที่จะเป็นธีมเดียวกัน หรือว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดูโดดเด่นในเรื่องของการออกแบบมากนักนะครับแต่ว่าถ้าในเรื่องของความคุ้มค่านะครับเรื่องราคาแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเครื่องยนต์เนี่ยตอนนี้ Toyota ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะพัฒนามามากนะครับโดยเฉพาะเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยก็กำลังจะมีการเปิดตัว yarissativ ในเป็นเครื่องยนต์ของไฮบริดนะครับซึ่งแว่วๆมาว่าจะสามารถประหยัดได้น้ำมันได้เกือบเกือบสามสิบกิโลเมตรต่อลิตรเลยเพราะว่าตัว Yaris ของ Toyota เนี่ยก็คือพยายามที่จะอัพตัวเองนะครับมาแข่งกับตัว byd Dolphin นะครับผลความโชคร้ายมันก็มาตกกับตัวอ่า Honda เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ Toyota เนี่ยเขาพยายาม build up ตัวเองเนี่ยที่จะมาแข่งกับตัวตัวตัว byd ใช่ไหมครับมันก็จะมีผลทำให้ตัว Honda เนี่ยซึ่งแต่ก่อนเขามีไฮบริดอยู่เจ้าเดียวใช่ไหมครับก็จะมีผลทำให้ คนเนี่ยมอง Toyota มากขึ้นนะครับ เพราะว่า Toyota เนี่ยในเรื่องของศูนย์บริการนะครับกับราคาขายต่อรถเนี่ยและความคุ้มค่านะครับแล้วก็ศูนย์บริการของเขาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเหนือกว่า Honda นะครับผมถ้าถ้าพูดถึงในเรื่องของในความเป็นประเทศไทยของ Toyota นะครับส่วน byd เนี่ยนะครับเขามาแรงในเรื่องของความประหยัดนะครับแล้วก็ชูอาจจะเป็นจุดเด่นในเรื่องของสมรรถนะของเรื่องที่มันไม่มีเครื่องยนต์นะครับการบำรุงรักษาที่ง่าย แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนจะสวนทางกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่า byd เนี่ยเจอปัญหากันรายวันพอสมควรเลยนะครับของ byd Dolphin นะครับก็คือตอนนี้มีคำกล่าวที่ว่าซื้อ byd เนี่ยก็เหมือนกับว่าต้องเหมือนจับฉลากเอานะครับ <laughs> ว่ามันจะมีผลดีหรือผลรถคันนั้นมันจะดีหรือไม่ดีเหมือนบางคนกล่าวว่าอันนี้แอดไม่ได้พูดนะครับบางคนที่ใน Facebook เขาพูดมาว่าเหมือนซื้อหวยเลย แต่ว่าจริงๆแอดมองว่ามันไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าประเด็นเราก็เอามาให้เห็นหลาย ๆ ประเด็นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง power domain นะครับแล้วก็มีบางอย่างนะครับอย่างยกตัวอย่างอย่างคนนี้นะครับเขาใช้ byd Dolphin นะครับก็มีตัววัสดุอุปกรณ์บางอย่างที่หลุดง่าย ๆ เลยนะครับของคล้ายๆเป็นตัวที่ปรับแอร์นะครับผมก็มาหลุดกันให้เห็นแล้วนะครับผมซึ่งอันนี้ก็คือ byd ก็ต้องแก้ต่อๆไป แต่ว่าใช่ว่าตัว Honda ก็จะไม่มีปัญหานะครับอย่างตัว อย่างตัวที่มีปัญหาในอย่าง Honda Civic แอดแอดก็เคยเห็นนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่า Honda Civic ก็ต้องพึ่งโชคกันเลยทีเดียวเพราะว่ามีบางคันเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ rack พวงมาลัยนะครับผมซึ่งเคลมกันเยอะมากสำหรับ Honda Civic รุ่นนี้นะครับเพราะว่า rack พวงมาลัยเนี่ยถ้าเกิดเคลมเนี่ยรู้สึกว่ามันจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับในการเปลี่ยน rack ชุดใหญ่แต่ว่าจริงๆแล้วถ้ารถเพิ่งออกมาเนี่ย rack ปกติมันวิ่งได้เกือบแสนโลเลยถ้าเกิดมันพังง่ายๆเนี่ยคนก็สูญเสียความน่าเชื่อถือเกี่ยวกับ Honda ไปพอสมควรนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นการแข่งขันนะครับแต่ว่าแอดมองว่าถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของอ่าราคาแล้วเนี่ยตอนนี้ Honda พอสู้ได้แต่ว่า Honda เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็น Adaptive นะครับ Cruise Control นะครับผมถ้าเกิดสมมุติคุณวิ่งต่ำกว่า สามสิบห้า กิโลเมตรเนี่ยตัวนี้นี่ครอบคลุมด้วยนะครับก็คือเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็มีการปรับตัวล้อแม็กนะครับให้เป็นสีที่สวยขึ้นนะครับแล้วก็มีการเพิ่มไซส์ยางให้นะครับให้สเปคเนี่ยให้สูงขึ้นเพราะว่าต้องการให้เหมือนกับเน้นเป็นครอบครัวนะครับวิ่งก็จะได้ไม่สะเทือนเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนเป็นหน้าจอนะครับให้คมชัดขึ้นนะครับเพราะว่าเห็นมีคนบอกว่าก่อน Minor Change เนี่ยมันจะไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่หน้าจอนะครับแล้วก็สามารถใช้ตัว Android Auto ได้นะครับเพราะว่าตัวเก่ารู้สึกว่ายังใช้ Android Auto ไม่ไม่ค่อยได้นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นการที่ Honda เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ปัญหาเก่าๆที่ชาวเน็ตเขาบ่นกันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ City ตัวนี้ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสียงดังนะครับแล้วก็เสียงลมเนี่ยเข้าประตูค่อนข้างเยอะไม่เงียบเขาบอกว่าบางคนเนี่ยถ้าเวลาฝนตกเนี่ยโอ้โหได้ยินเสียงเข้ามาในรถชัดเจนมากอันนี้คือคือไม่แน่ใจว่า Toyota เอ้ยไม่ใช่แน่ใจว่า Honda City Minor Change เนี่ยได้ปรับหรือยังนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบในราคาแล้วก็สมรรถนะแรกๆของเรานะครับผม เปรียบเทียบเรื่องราคาเสร็จไปแล้วนะครับต่อมาแอดก็จะมาเปรียบเทียบเกี่ยวกับเรื่องความประหยัดของเครื่องยนต์นะครับผมก็มาที่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ของตัวตัว Honda นะครับผม Honda รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น อี เอช อี วี นะครับผม ตัวนี้เนี่ยทางโรงงานเขาเคลมไว้ว่าแต่เดิมเนี่ยประหยัดได้ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรใช่ไหมครับตัวนี้ Minor Change จะสามารถประหยัดได้ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมแล้วก็เครื่องยนต์ วี เทค Turbo นะครับกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยทาง Honda เนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะประหยัดเลยนะครับแล้วแอดเนี่ยไปดูในกลุ่ม Facebook คนใช้จริงเนี่ยถ้าเกิดสมมุติรถติดๆเนี่ยตัวนี้จะยิ่งประหยัดเลยก็เหมาะสำหรับ City นะครับ City Car รถในเมืองเมืองกรุงเทพอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดวิ่งในเมืองเนี่ยแล้วถ้าเกิดรถติดๆเนี่ยเห็นเขาบอกว่าวิ่งจริงเนี่ยก็จะได้ประมาณสัก ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลลิตรเลยทีเดียวแต่ว่าถ้าวิ่งออกไปชานๆเมืองนิดนึงนะครับแบตเตอรี่ไม่ค่อยได้ทำงานนะครับการประหยัดน้ำมันก็จะลดลงนะครับอาจจะเหลือสักประมาณสิบปลายๆนะครับแต่ยังไงแล้วเนี่ยเครื่องยนต์ไฮบริดของ Honda ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เป็นจุดเด่นเลยนะครับที่เอาจะเอามาสู้กับ byd Dolphin นะครับเพราะว่าในเรื่องของความเสถียรของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ระบบรถของ Honda เนี่ยยังไงก็ถือว่าได้เปรียบมากกว่านะครับมากกว่าตัว byd นะครับผมแล้วก็มาเปรียบเทียบต่อมาก็คือถ้าเป็นเครื่องยนต์ของตัว yarissativ นะครับตัวนี้จะไม่มีไฮบริดนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร สี่ สูบนะครับแล้วก็ สิบหก วาล์ว เก้าสิบสี่ แรงม้านะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยทาง Yaris เขาเคลมไว้ว่าได้ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันยังไม่มีไฮบริดนะครับวิ่งจริงก็จะประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า แต่ว่าก็กวาดยอดขายนะครับขนาดไม่ได้มีไฮบริดนะครับก็กวาดยอดขายไปพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็คือ ทางทาง Toyota เนี่ยแว่วๆมาว่ากำลังที่จะมีตัว Yaris Ativ ที่เป็นรุ่นไฮบริดออกมาแล้วนะครับ ก็คือ Honda นี่ก็ต้องเตรียมรับมือกันอีกรอบ แต่ว่า Honda ตอนนี้ก็ฉวยโอกาสไป Minor Change แล้วก็มีการอัพออปชันเพิ่มมากขึ้นพร้อมกับลดราคาสู้เหมือนกันนะครับผม ส่วนในเรื่องของ byd เนี่ย byd เขาก็เคลมตัวเองว่าค่าใช้จ่ายในการชาร์จไฟมันก็ถูกกว่านะครับ ต่อกิโลเมตรเนี่ยเพียง ศูนย์จุดห้าสี่ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นการ ถ้าเทียบกับการชาร์จไฟเนี่ยในการวิ่งของเป็นน้ำมันเนี่ยก็จะสามารถวิ่งได้ประมาณสัก หกสิบสองจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ คือถือว่าประหยัดมากถ้าเกิดชาร์จไฟจากชาร์จบ้านนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการชาร์จในเรื่องของ fast charge ดี ซี นะครับก็จะเฉลี่ยแล้วประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสอง นะครับ ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้แตกต่างจากทาง Honda มากนะครับ แต่ว่าข้อได้เปรียบของเขาคือเขาสามารถชาร์จพลังงานจากที่บ้านได้เลย แล้วก็จะค่อนข้างที่จะประหยัดมากจริงๆนะครับถ้าเกิดชาร์จไฟจากที่บ้าน แต่ว่าก็ต้องแลกกันในเรื่องของราคาขายต่อรถแล้วก็ศูนย์บริการ Honda เอ้ยทาง byd นะครับที่ยังดูแล้วยังไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่า Honda มากนะครับผมตัวนี้ก็แอดก็หยิบมานะครับเป็น สาม หัวข้อนะครับเอ้ยสองหัวข้อนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องการประหยัดนะครับเปรียบเทียบให้ดูนะครับก็คือ Honda นะครับรวมนะครับสรุปนะครับ Honda ได้ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมส่วน Toyota ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่ว่าวิ่งจริงก็อาจจะไม่ถึงนะครับส่วน byd Dolphin ก็ ถ้าเป็นการชาร์จแบบชาร์จบ้านนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแล้วก็ถ้าเป็นการเกี่ยวกับเรื่อง fast charge นะครับจะจะหล่นลงมาเหลือเกี่ยวกับ สามสิบเอ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมโอเค ผ่านไปแล้วนะครับสองข้อก็คือความประหยัดนะครับที่แอดเอามาเปรียบเทียบให้ให้ดูนะครับของเครื่องยนต์นะครับผมแล้วก็เรื่องราคานะครับสำหรับถ้าเปรียบเทียบกับตัว City Hatchback Minor Change นะครับของตัว City Minor Change นะครับแอดก็เปรียบเทียบไปแล้วนะครับผมว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับส่วนข้อสุดท้ายนะครับที่แอดจะมาเปรียบเทียบให้นะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องการรับประกันนะครับผมว่าการรับประกันเนี่ยของแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับผมอย่างข้อแรกนะครับถ้าเป็น Yaris Ativ นะครับผมเขาจะมาพร้อมกับการรับประกันคุณภาพตัวรถนะครับแล้วก็warranty นานให้ ห้า ปีนะครับผมหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับแล้วแต่ว่าอันไหนจะถึงก่อนนะครับผมแล้วก็มีการฟรีค่าแรงเช็คระยะให้ถึง ห้าหมื่น กิโลเมตร อันนี้แอดมองว่าเฉยๆ เพราะว่าจริงๆ แล้วตัว Yaris Ativ ตัวนี้มันไม่ได้มีตัวแบตเตอรี่อะไรนะครับ การรับประกัน ห้า ปีหรือว่าแสนห้าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับการรับประกันตัวรถหรือว่ารับประกันคุณภาพทั่วไปนะครับผม แต่ว่าถ้าคุณภาพของ Toyota ก็ส่วนมากก็จะน่าเชื่อถือได้ระดับหนึ่งเลยนะครับว่าเกี่ยวกับการรับประกันเขาก็คุ้มครองดูแลที่ดี แต่ว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆของ Toyota คือการปัญหา Error เรื่องใหญ่ๆที่ทำให้ถึงขนาดว่ารถนะวิ่งไม่ได้เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับผมโอเคส่วนส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบกับ byd นะครับผมถ้า byd เนี่ยรับประกันของอ่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยแบตเตอรี่เขาจะให้อยู่ที่ แปด ปีนะครับหรือว่า หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะครับผมอันนี้แอดมองว่ามันกลางๆนะครับเพราะว่าถ้าคนที่วิ่งเยอะๆเนี่ยระยะทางแสนหกเนี่ยก็ถือว่ามันแป๊บเดียวมันก็ถึงแล้ววิ่ง สอง ปีแสนแสนกว่าโลเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องปกติมากนะครับแอดก็ถือว่า byd เนี่ยก็ไม่ได้ มีการรับประกันอะไรที่ว้าวมากสำหรับ Dolphin นะครับถ้าเกิดเป็นการรับประกันตัวรถเนี่ยรู้สึกว่าตัวนี้มันจะรับประกันอยู่ที่ หก ปีนะครับหรือว่า หนึ่งแสน ห้าหมื่น กิโลนะครับผมซึ่งรับประกันตัวรถก็จะน้อยลงมานะครับแต่ว่ารับประกันส่วนใหญ่ก็คือรับประกันแบตเนี่ยแปดปีหรือว่าแสนหกนะครับส่วนถ้าเป็น Honda City นะครับ อี เอช อี วี นะครับรับประกันแบตเตอรี่เนี่ยจะรับประกันอยู่ที่ สิบ ปีเลยนะครับผมแล้วก็ไม่จำกัดระยะทางนะครับซึ่งอันนี้แอดมองว่ามันค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควรเลยนะครับของตัวของตัว Honda นะครับผมซึ่งตัวนี้มันเป็นการรับประกันก็เหมือนรุ่นที่แล้วแต่ว่าตัว Minor Change เนี่ยแอดมองว่าทาง Honda เนี่ยรับประกันสินค้าตัวนี้ได้ดีเลยนะครับก็คือให้ถึง สิบ ปี แล้วก็ไม่จำกัดระยะทางนะครับผมแล้วก็มีการรับประกันตัวรถเนี่ยก็คือจะคล้ายๆ Toyota นะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับรับประกันตัวรถทั่วไปนะครับแต่ว่ารับประกันแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะให้อยู่ที่ สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางเลยนะครับก็คล้ายๆกับตัว yariscross นะครับถึงแม้มันจะคนละ คนละตัวคนละ segment แต่ว่าแอดก็เอามาเปรียบเทียบให้ฟังดูเฉยๆนะครับ yariscross เนี่ยเขารับประกันอยู่ที่ สาม ปีนะครับตัวรถหรือว่า หนึ่งแสน กิโลนะครับแล้วก็รับประกันแบตเตอรี่นะครับไฮบริดอยู่ที่ สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางเหมือนตัว Honda เลยนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ย แอดก็มองว่าเป็นการรับประกันค่ายของญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะ มาสู้กับทางค่ายจีนเนี่ยได้ดีพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าจะมองดูเนี่ยค่ายของญี่ปุ่นเนี่ยทยอยออกรถไฮบริดมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นค่าย Toyota Honda นะครับส่วนมากก็จะไฮบริดกันหมดแล้วแล้วก็อย่างพวก Civic เนี่ยเห็นเข้าไปดูในคลับเขาก็วิ่งกันได้ยี่สิบกว่าโลลิตรขึ้นกันหมดแล้วนะครับผม ก็มันจะมีอย่างตัว Toyota ก็เพิ่งจะออก Toyota Cross ออกมาก็เป็นเครื่องไฮบริดนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับตัว yarisativ ก็มีเล็งว่าจะเปิดตัวเดือนหน้านี้แล้วนะครับก็จะเป็น Ativ เป็นรุ่น เอช อี วี เหมือนกันนะครับผมซึ่งตอนนี้มองว่าค่ายญี่ปุ่นเนี่ยจบจับมือกันนะครับแล้วก็มาสู้กับทาง อี วี ได้ดีเลยนะครับแล้วก็สู้กับทาง อี วี เนี่ยก็คือถ้ามองเนี่ยก็คือทางยอดขายเนี่ยทางค่ายญี่ปุ่นเนี่ยก็คือถือว่ารวมๆกันแล้วก็ยังนำโด่งค่าย อี วี อยู่ดีนะครับแล้วค่าย อี วี ตอนนี้ก็คือปัญหาค่อนข้างเยอะเพราะว่าทางเขาเนี่ยค่ายญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมาโชว์ศักยภาพว่ารถไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยมี error นะครับแต่ว่าค่ายจีนเนี่ยก็ยังเห็นเป็นรายวันเลยนะครับว่าตัวนู้นตัวนี้ทำให้รถวิ่งไม่ได้ต้องขึ้นรถสไลด์อย่างนั้นอย่างนี้นะครับคนก็ยังออกมาแชร์ปัญหากันไม่หยุดไม่หย่อนนะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นจุดที่เสียเปรียบของทาง อี วี เพราะว่านอกจากการชาร์จเนี่ยมันจะช้าแล้วเนี่ยมันก็ยังมีผลพ่วงทำให้รถคุณภาพรถก็ยังสู้รถญี่ปุ่นไม่ได้เนี่ยรถญี่ปุ่นตอนนี้ก็เหมือนเริ่มเริ่มจะยิ้มได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าคนเนี่ยเริ่มที่จะออกจากรถ อี วี มากขึ้นแล้วก็เริ่มมาซื้อรถญี่ปุ่นมากขึ้นโดยเฉพาะรถไฮบริดนะครับเพราะว่ารถไฮบริดเนี่ยมันถือว่าค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันพอสมควรแล้วก็ปัญหาไม่เยอะแล้วก็ไม่ต้องชาร์จไฟนานๆด้วยนะครับตัดปัญหาตรงนี้ออกไปนะครับผมซึ่งตอนนี้แอดมองว่ามันเป็นหมัดฮุกเด็ดของค่ายญี่ปุ่นที่จะทำให้ค่ายจีนเนี่ยหงายหลังได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าค่ายจีนเนี่ยพลิกบทบาทนะครับเอามาเป็นว่าสามารถที่จะทำให้รถเนี่ยมันเสถียรมากขึ้นนะครับผมว่าคนไทยก็พร้อมที่จะเปิดรับค่ายจีนนะครับเพราะว่าก็ถือว่าค่ายจีนเนี่ยถึงแม้ศูนย์ซ่อมมันจะน้อยแต่ว่าค่ายจีนก็ถือว่าเป็นค่ายที่ไม่กักออปชันนะครับแล้วก็ดีไซน์แอดมองว่าดีไซน์ของค่ายจีนทำได้ดีกว่าค่าย Honda กับ Toyota เลยนะครับโดยเฉพาะค่าย byd นะครับโอเควันนี้แอดก็มาสรุปหัวข้อทั้งหมดสามหัวข้อให้ฟังนะครับว่า ทาง Honda City นะครับ Minor Change เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะสู้กับคู่แข่งได้หรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นตัว Toyota a t i v นะครับหรือว่าจะเป็นตัว byd Dolphin หรือว่าจะเป็นคู่แข่งที่เป็นคู่แข่งแฝงเหมือน Toyota yariscross ได้หรือเปล่านะครับแอดฟังแอดฟันธงนะครับว่าสู้ได้นะครับแต่ว่าต้องรีบๆขายหน่อยนะครับเพราะว่ามีแววๆว่าตัว เอ ที ตัว เอช วี อี วี กำลังจะออกมาแล้วนะครับซึ่งเป็นตัวไฮบริดของเขาเนี่ยแอดบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะน่ากลัวจริงๆนะครับคู่แข่งตัว Honda จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่ byd นะครับอาจจะเป็น Toyota เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า Toyota ตอนนี้นี่แรงจริงๆนะครับผมโอเควันนี้แอดต้องลาไปแล้วนะครับใครมีข้อคิดเห็นอย่างไรนะครับก็เสนอความคิดเห็นผ่านคอมเมนต์มาได้นะครับถ้าแอดว่างแอดก็จะเข้าไปตอบนะครับวันนี้แอดลาไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้แอดลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ